สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับเช้าวันนี้คือวันพุธที่ แปด ตุลาคม มีข่าวการเผชิญหน้ากันระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับหญิงสาวนักประท้วง Greta ทุนเบิร์กที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวจากรัฐบาลอิสราเอลเพราะว่าถูกจับขึ้นเรือไปประท้วงอิสราเอล อิสราเอลจับทั้งตัวเธอและกลุ่มคนที่เป็น เอ็น จี โอ ก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนเธอก็ถูกกักตัวอยู่หลายวัน โดยที่เรื่องราวของ Greta ทุนเบิร์กกับโดนัลด์ทรัมป์เรียกว่ามีการปะทะคารมกันมาเป็นระยะระยะตัว Greta ทุนเบิร์กเป็นนักเคลื่อนไหวเยาวชนชาวสวีเดน ชื่อเสียงโด่งดังประเด็นเรื่องโลกร้อน เริ่มเป็นที่รู้จักจากการนัดวันหยุดเรียนเพื่ออนาคต Fridays for Future คือชวนนักเรียนมัธยมของสวีเดนนี่แหละที่เป็นเพื่อนๆเธอก่อนว่าวันศุกร์เราหยุดเรียนเพื่อมาแสดงจุดยืนเรื่องโลกร้อนเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วเธอก็เป็นเริ่มเป็นที่รู้จักตั้งแต่เธอยังอายุยังน้อย ต่อมาก็เคลื่อนไหวที่ระดับโลกผลักดันให้รัฐบาลต่างๆดำเนินมาตรการเพื่อลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจก ส่วนโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐนั้นก็ตลอดเวลาตั้งแต่ Greta ทุนเบิร์กแสดงบทบาทต่อต้านเรื่องโลกร้อนนี่ทรัมป์ไม่เชื่อเรื่องโลกร้อนนี่ทรัมป์เชื่อว่าเรื่องโลกร้อนเป็นเรื่องหลอกลวงกันไม่มีจริงฉะนั้นเด็กคนนี้เป็นเด็กที่หาเรื่องสร้างเรื่องเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก็เลยมักจะวิจารณ์ Greta ทุนเบิร์กในหลายโอกาสเช่นก่อนหน้านี้ปี สองพันสิบเก้า หลังจากที่ Greta ทุนเบิร์กกล่าวสุนทรพจน์ที่การประชุมใหญ่ ยู เอ็น Climate Action Summit ทรัมป์ก็ทวิตเลยบอกว่า she seems like a very happy young girl looking forward to a bright and wonderful future, so nice to see. <laughs> ตอนบอกว่าเนี่ยเธอวันเด็กนี่มีความสุขมากนะ อนาคตสดใสนะน่าน่าดีใจมาก หลายคนมองว่าเป็นการประชดประชันเสียดสี หวังจะลดทอนน้ำหนักเสียงการพูดจาของดุดันของเธอ ในหลายกรณีที่ผ่านมาทรัมป์เคยบอกว่า Greta ทุนเบิร์กมี ปัญหาเธอหัวร้อน เธอมักจะพูดอะไรใช้อารมณ์ ฉะนั้นทรัมป์บอกว่าเด็กคนนี้มีปัญหาเรื่อง การจัดการความโกรธของเธอ ทรัมป์ใช้คำว่า anger management problem คือไม่รู้จักบริหารความโกรธ แนะนำให้ไปหาหมอด้วย Greta ก็ตอบโต้ด้วย เฉียบคม ประชดประชันตอบโต้ในสังคมออนไลน์หลายๆครั้งเหมือนกัน พูดง่ายๆคือการปะทะทาง วาทกรรมระหว่าง ฝ่ายสนับสนุนการเคลื่อนไหวสิ่งแวดล้อม กับผู้ที่วิจารณ์ไม่เห็นด้วย รวมถึงทรัมป์เป็นตัวอย่างของการต่อสู้อย่างสาธารณะในเวทีสาธารณะด้วย ดังนั้น เรื่องนี้คำว่า anger management ก็เกิด แต่ว่ากรณีล่าสุดที่ทำให้ Greta เป็นข่าวเพราะว่าเธอถูกจับ เพราะว่าถูกกักตัวด้วย ถูกยึดด้วย เจ้าหน้าที่รัฐ ของอิสราเอล ในการไป นั่ง เรือ ชื่อ ฟลอทิรา ฟลอทิรานี่ถูกสกัดกลางทะเลหลวง อิสราเอลบอกว่าอยู่ในเขตของตัวเอง แต่ว่าเธอบอกว่าอยู่ในเขตน่านน้ำสากล ก็เลยเป็นประเด็นยุทธศาสตร์ทางกฎหมายระหว่าง เรื่องสิทธิมนุษยชน กฎหมายระหว่างประเทศและอธิปไตยของรัฐ อิสราเอลก็ใช้ กักตัวเธอ โดยไม่มีข้อหาอะไร เพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ รัฐอิสราเอลใช้การกักตัวควบคุมตัวเป็นวิธีขัดขวางความเคลื่อนไหวนักกิจกรรม แล้วก็สามารถที่จะเขาใช้คำว่าควบคุม narrative สาธารณะหมายความว่าอิสราเอลบอกพวกเนี้ย ไม่ใช่เป็นพวกหวังดีอะไร ต้องการก่อความวุ่นวายมากกว่า ก็เลยจับแล้วก็กักตัวอยู่พักหนึ่งแล้วก็เนรเทศ แทนที่จะตั้งข้อหาลดแรงกระเพื่อม ทางฝ่ายผู้ถูก ก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง ที่ สร้างความ เกลียดชัง จะว่าไปแล้วก็ แล้วแต่จะมองจากแง่มุมไหน การที่อิสราเอลกักตัว Greta ทุนเบิร์กกับพวก ก็เป็นปรากฏการณ์ข่าวระหว่างประเทศว่านี่มันเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชน เป็นประเด็นสงคราม หรือเป็นเรื่องการปิดล้อมฉนวนกาซา ซึ่งทรัมป์สนับสนุนอิสราเอลพอเกิดเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ ร้อนแรงขึ้นมาล่าสุดนี่เองที่ทรัมป์เขียนเองบอกว่าเนี่ย Greta ทุนเบิร์กเป็นเด็กมีปัญหาเรื่องบริหารความโกรธควรจะไปหาหมอและเธอก็ตอบนะครับ เธอก็ตอบเลยเธอ ตอบทรัมป์ คล้ายๆกับว่าอืมน่าจะปรึกษาท่านนะ เพราะว่าท่านคงมีปัญหาเรื่องบริหารความโกรธเหมือนกัน ฉะนั้นจะไปน่าจะปรึกษาหารือท่านนี่ครับ ข้อความที่ Greta ทุนเบิร์กเขียนขึ้นมา I heard Donald Trump once again has expressed his very flattering opinions on my character. เธอบอกว่าดิฉันได้ยินว่าท่านประธานาธิบดีทรัมป์นั้นได้แสดงความคิดเห็นชื่นชมในบุคลิกของผม I appreciate his concern for my mental health. ดิฉันขอบคุณที่ท่านกังวลเกี่ยวกับสภาพจิตใจของดิฉัน To Trump ก็ขอเรียนต่อท่านประธานาธิบดีทรัมป์ I would kindly receive any recommendations you might have to deal with this so-called anger management problem. ดิฉันจะยินดีมากเลยที่ท่านจะให้คำแนะนำดิฉันเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่ท่านเรียกว่าปัญหาการบริหารความโกรธ เพราะว่า judging by your impressive track record ถ้าดูจากประวัติของท่านเรื่องนี้แล้ว you seem to be suffering from them too. ท่านก็คงมีปัญหาเหมือนกัน <laughs> เด็กๆไม่ยอมแพ้ ไม่ยอม ไม่ยอมที่จะให้ทรัมป์เรียกว่าบูลลี่แต่เพียงข้างเดียว แต่เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะครับ อาจารย์เอติดตามเรื่องนี้เรื่องกับทรัมป์ทรุมเบิร์กและการที่รัฐบาลอิสราเอลกักตัวเธอ เพิ่งปล่อยตัวเธอออกมา ลองให้อาจารย์เอเล่าให้ฟังก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปฟังดูทรุนเบิร์กพอปล่อยตัวออกมานี่โอ้ยบอกนี่มีการกักขังที่ย่ำแย่มากไม่เคารพสิทธิมนุษยชนเลย ไปฟังอาจารย์เอเล่าเรื่องนี้ก่อนดีกว่า
เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ต้องบอกว่าซับซ้อนแล้วก็ร้อนแรงมากๆ เรื่องราวที่มีตัวละครหลักเป็นนักเคลื่อนไหวระดับโลกอย่าง Greta ทุนเบิร์ก แต่เรื่องมันไม่ได้มีแค่นั้นครับ มันมีทั้งภารกิจด้านมนุษยธรรมที่กลายเป็นข่าวใหญ่ แล้วก็สงครามวาทกรรมที่ตามมาอย่างดุเดือดเลยทีเดียว และนี่คือคำพูดที่ต้องบอกว่าทรงพลังมากๆของ Greta ทุนเบิร์กครับ เธอกล่าวประโยคนี้หลังจากที่ถูกเนรเทศออกจากอิสราเอลเลย มันคือความพยายามที่ชัดเจนมาก ที่จะบอกกับคนทั้งโลกว่า พอได้แล้ว อย่ามาสนใจเรื่องของฉันเลย แต่ช่วยหันไปมองสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในกาซาจริง ๆ เถอะ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจคำพูดนั้นได้ลึกซึ้งขึ้นเนี่ย เราคงต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนครับว่า อะไรคือภารกิจที่พาเธอไปอยู่ตรงจุดนั้น เรื่องทั้งหมดมีจุดเริ่มต้นมาจากกลุ่มที่ชื่อว่า แนวร่วมเรือสันติภาพ Freedom หรือ เอฟ เอฟ ซี ครับ ภารกิจของพวกเขานี่ต้องบอกว่าชัดเจนแล้วก็ท้าทายมากๆเลย
อืม
คือเป้าหมายหลักเลยนะ คือการพยายามฝ่าแนวปิดล้อมทางทะเลของอิสราเอล เพื่อส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในกาซาให้ได้ แล้วสถานการณ์มันก็บานปลายอย่างรวดเร็วมากครับ คือทุกอย่างเกิดขึ้นภายในไม่กี่วันเท่านั้นเอง จุดเริ่มต้นของความตึงเครียดทั้งหมดก็คือ ตอนที่เรือของพวกเขาที่ชื่อว่าแมดเดลีนถูกสกัดกั้นกลางทะเลนี่แหละครับ และนี่แหละครับ
อืม
คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดมันแตกออกเป็นสองฝั่งเลย เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเรือโดนสกัดเนี่ยคำบอกเล่าของแต่ละฝ่ายมันต่างกันแบบโอ้โห ราวฟ้ากับเหวเลยทีเดียว คือทางฝั่งนักกิจกรรมรวมถึงตัวทุนเบิร์กเองเนี่ยนะครับ
Yeah.
เขาออกมาเปิดเผยข้อกล่าวหาที่ต้องบอกว่าน่าตกใจหลายเรื่องเลย เกี่ยวกับสิ่งที่เจอระหว่างถูกควบคุมตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพห้องขังที่ย่ำแย่ การได้รับอาหารน้ำไม่เพียงพอ ไปจนถึงเรื่องที่รุนแรงขึ้นอย่างการถูกเยาะเย้ยถากถาง หรือแม้กระทั่งการถูกทำร้ายร่างกายครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ทางการอิสราเอลก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดแบบแข็งขัน แล้วก็ชัดเจนมากๆ โดยบอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้น ทีนี้การตัดสินใจของลูกเรือแมเดลีนก็เลยแตกออกเป็นสองทางครับ บางส่วนเนี่ยเลือกที่จะยอมถูกเนรเทศไปก่อน เพื่อจะได้กลับออกมาสื่อสารกับโลกภายนอกได้อีกครั้ง แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ยืนหยัดสู้ครับ ปฏิเสธที่จะเซ็นเอกสาร แล้วก็ยอมถูกควบคุมตัวต่อเพื่อสู้คดีในศาล และตรงจุดนี้เองครับ
อืม
ที่เรื่องราวมันถูกพลิกไปอีกทางเลย เมื่อมีบุคคลทางการเมืองชื่อดังคนหนึ่งกระโดดเข้ามา
อืม
แล้วก็เปลี่ยนทิศทางของเรื่องทั้งหมดไปอย่างสิ้นเชิง คือแทนที่คนจะโฟกัสไปที่ภารกิจด้านมนุษยธรรม
อืม
หรือประเด็นเรื่องการควบคุมตัวใช่ไหมครับ กลายเป็นว่าบทสนทนาทั้งหมดในสังคมเนี่ยถูกดึงไปอีกทิศทางหนึ่งเลย
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ และนี่คือภาพที่สะท้อนการปะทะกันทางความคิดได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ คือฝั่งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็หยิบเอาคำวิจารณ์เดิมๆ มาใช้โจมตีเธออีกครั้ง บอกว่าเธอเป็นคนโกรธเกรี้ยว ต้องไปจัดการอารมณ์ แต่อีกฝั่งหนึ่ง Greta ทุนเบิร์กกลับพลิกคำวิจารณ์นั้นให้กลายเป็นพลัง แล้วก็เป็นการเรียกร้องให้คนอื่นๆ โดยเฉพาะผู้หญิงลุกขึ้นมาแสดงความโกรธต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ และก็อย่างที่คาดกันได้เลยครับ
เออ
การตอบโต้กันครั้งนี้มันเหมือนไปจุดไฟ ให้เกิดการถกเถียงครั้งใหญ่บนโลกออนไลน์เลย ซึ่งพอเราไปดูเนี่ย
อืม
มันก็เผยให้เห็นประเด็นที่น่าสนใจหลายอย่างมากๆ จากปฏิกิริยาของผู้คนครับ
อืม
ปฏิกิริยาส่วนใหญ่ในโลกออนไลน์นี่คือเทมาทางฝั่ง Greta ทุนเบิร์กเลยครับ หลายคนก็ออกมาสนับสนุนเธออย่างเต็มที่
โอ้โห
แล้วก็มีคอมเมนต์ที่ใช้คำเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากๆนะครับ บอกว่าการที่ทรัมป์มาโจมตี Greta เนี่ย มันก็เหมือนกับเอาบิ๊กแม็กที่เปียกน้ำมาสู้กับแผงโซลาร์เซลล์ คือมันคนละเรื่องกันเลย
อ่ะ เป็นแบบนี้
และประเด็นสำคัญที่ตามมาติดๆเลยก็คือ บทสนทนามันขยับไปสู่เรื่องที่ใหญ่ขึ้นครับ นั่นคือเรื่องบทบาทของการเกลียดชังผู้หญิง หรือ misogyny
อื ม
แล้วก็มุมมองที่สังคมมีต่อความโกรธของผู้หญิง
โอ้
คือมีคนตั้งคำถามเลยว่า
อืม
ถ้าเป็นผู้ชายที่แสดงความโกรธแบบเดียวกันจะถูกโจมตีแบบนี้หรือเปล่า
เออ
ในทางกลับกันเลยนะครับ หลายคนกลับมองว่าความโกรธของทุนเบิร์กเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยแม้แต่น้อย แต่เป็นปฏิกิริยาที่ถูกต้องและจำเป็นด้วยซ้ำในสถานการณ์โลกแบบนี้
เออ
เหมือนที่มีคนพูดไว้นั่นแหละครับว่า
อืม
ถ้าคุณไม่โกรธก็แสดงว่าคุณไม่ได้ใส่ใจ คือถ้าเห็นปัญหาต่างๆ
เออ
ที่เกิดขึ้น แล้วยังไม่รู้สึกอะไรเนี่ย ก็แปลว่าอาจจะไม่ได้สนใจมันจริง ๆ โดยสรุปแล้วนะครับ กระแสบนโลกออนไลน์นี่ค่อนข้างจะเทไปในทิศทางเดียวกันเลย คือ หนึ่ง. สนับสนุนทุนเบิร์กอย่างเต็มที่ สอง. วิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์อย่างหนักหน่วง และ สาม ซึ่งเป็นประเด็นที่ใหญ่ขึ้นมาก็คือ การถกเถียงเรื่องการเกลียดชังผู้หญิง และการตั้งคำถามว่าการโจมตีครั้งนี้มีเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ครับ และเรื่องราวทั้งหมดนี้แหละครับ
อืม
ที่มันนำเราไปสู่ประเด็นที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งเป็นเหมือนภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของนักเคลื่อนไหวชื่อดังแทบทุกคนเลยก็ว่าได้ คือถ้าเราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นเป้าหมายที่ประกาศไว้อย่างชัดเจนเลยก็คือ
อืม
การพยายามส่องแสงไปที่วิกฤตการณ์ด้านมนุษยธรรมในกาซา แต่ในความเป็นจริง
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นว่า แสงสปอตไลท์ที่สว่างที่สุด กลับส่องมาที่ตัวเธอ เรื่องราวของเธอเอง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถูกควบคุมตัว หรือดราม่ากับอดีตประธานาธิบดี กลับกลายเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจมากกว่าวิกฤตในกาซาเสียอีก และนี่แหละครับ
อืม
คือคำถามสำคัญที่เรื่องราวทั้งหมดนี้ทิ้งไว้ให้เราได้คิดตามว่า เมื่อตัวตนของผู้ส่งสาร กลายเป็นสารที่น่าสนใจกว่าสารที่ต้องการจะสื่อเสียเองแล้วเนี่ย ประเด็นดั้งเดิมที่พวกเขาพยายามต่อสู้เพื่อมัน
อืม
จะถูกลืมเลือนไป หรือสุดท้ายแล้วมันจะถูกขยายให้ดังขึ้นกว่าเดิมกันแน่
อืมนั่นแหละครับนี่แหละเรื่องของทรัมป์ Greta ซึ่งปรากฏว่าหลังจากที่เธอได้รับการปล่อยตัว เธอก็ออกมาเล่าว่าเรื่องตัวเองและเพื่อนๆถูกกักตัวนั้นแย่มาก และ แน่นอนโทษว่าอิสราเอลกำลังทำลาย กลุ่ม ของ
Hello, this is
พรรคต่างๆนานา ดังนั้นลองฟังดูว่าเธอพูดว่ายังไงบ้างครับ
Hello, this is going to be a long video, but I have a lot to say, so bear with me. And we are now many who are safe and released from imprisonment and absurd mistreatment. But many of our comrades from Global Sumud Flotilla are not, and they need to be released now. But most importantly, we are not the story. Thousands of Palestinians are currently being held in Israeli dungeons without a trial, hundreds of which are children. Millions are living trapped under an illegal siege in an apartheid state and occupation, who are being systematically starved and bombed to pieces.
บอกว่าเธอบอ กว่าความ ความจริงเธอและเพื่อนเนี่ยไม่ใช่ตัวประเด็นข่าว ประเด็นข่าวคือมีชาวปาเลสไตน์จำนวนมากที่ถูกอิสราเอลจับไปขังอยู่ และได้รับการปฏิบัติในลักษณะที่ไม่เป็นธรรม และเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะโหดร้ายด้วย
Basic societal infrastructure is being targeted and destroyed, and Palestinians are being systematically deprived of their very, very basic rights and means to survive, such as producing their own food, controlling their own territorial waters, and children being able to go to school. And the whole world knows that this did not start on October the seventh, two thousand twenty-three. And these Israeli
เธอบอกว่าชาวปาเลสไตน์เนี่ยโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยอยู่ในฐานะที่แย่มากต้องเอาตัวรอดด้วยตัวเอง และถูกกลั่นแกล้ง ถูกปฏิบัติต่อด้วยวิธีการที่ไม่ไม่สอดคล้องกับมาตรฐานของมนุษยธรรม แล้วเธอก็บอกว่าทั้งโลกก็รู้ว่าเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นหลังจากวันที่ เจ็ด ตุลาเมื่อสองปีก่อน เจ็ด ตุลาก็คือวันเมื่อวานนี้ครบรอบสองปีที่ฮามาสบุกเข้ามาในปาเลสไตน์ในอิสราเอลและอิสราเอลก็ตอบโต้มาตลอดสองปีจนกระทั่งเกิดศึกสงครามที่ดุเดือดและก็เลือดพล่านจนกระทั่งทุกวันนี้อิสราเอลต้องการยึดฉนวนกาซาเอาไว้เลย เธอบอกว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะที่ชาวปาเลสไตน์ถูกกลั่นแกล้งถูกคุมขังและเด็กๆเนี่ยไม่สามารถจะไปใช้ชีวิตปกติได้ ชาวปาเลสไตน์อยู่ในช่วงชีวิตที่ลำบากมาก เรื่องอาหารการกิน เรื่องน้ำท่า เรื่องความอยู่รอดเพราะถูกโจมตีด้วย บาดเจ็บสาหัสล้มตาย แล้วเธอก็รายงานต่อ
War crimes have happened with impunity and with help and legitimizations from our governments, institutions, and media. And this is the story here that people should be focusing on. Do not let me and other volunteers on the flotilla be a distraction. And the Global Sumud Flotilla is about solidarity
บอกว่าอย่าให้พวกเราอย่าให้ดิฉันหรือว่าเพื่อนดิฉันที่อยู่ในเรือโฟลติราเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ถูกดึงความสนใจออกมาจากปัญหาที่แท้จริง เธอกำลังบอกว่าปัญหาที่แท้จริงนั้นคือปัญหาของชาวปาเลสไตน์ที่ถูกอิสราเอลปฏิบัติด้วยวิธีการที่โหดร้ายทารุณ
with Palestinians. International solidarity. And what Israel did was mainly not to illegally abduct us in international waters and abuse us in prison, but it was that it stopped a humanitarian mission and violating international law by preventing humanitarian aid from entering Gaza, a population that are being systematically starved by Israel. And this is a blatant
เธอบอกว่าเธอบอกว่าที่อิสราเอลเอ่อขึ้นไปจับพวกเธอบนเรือทั้งๆที่พวกเธออ้างว่าอยู่ในน่านน้ำสากล เพราะเรือลำนี้เนี่ยต้องการจะไปส่งอาหาร ให้กับชาวปาเลสไตน์ที่พวกเขาอ้างว่ากำลังอดอยาก แต่อิสราเอลบอกว่าเรือเนี่ยล้ำเข้ามาในเขต เข้ามาล่วงล้ำดินแดน ฉะนั้นจึงจับและเอาไปกักเอาไว้ ไม่ได้มีตั้งข้อหานะครับ แต่จับกักเอาไว้ แต่เธอ Greta ทุนเบิร์กยืนยันว่าภารกิจของพวกเธอนั้นคือเรื่องมนุษยธรรม ช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ที่กำลังจะอดตาย นี่ก็เลยกลายเป็นกรณีศึกษาที่เป็นประเด็นของการถกเถียงอยู่ณขณะนี้เอาฟังเธอต่อครับ
Violation of international humanitarian and maritime law. And I also want to make it very clear that our imprisonment by Israel is a direct result of our governments. They keep talking about the importance of upholding human rights and international law and to get aid into Gaza. And then when we do their job, trying to do just that while being completely peaceful and abiding by international law, they fail to ensure our safety. And this mission should not have to exist. It is a last resort when all means fall short and when those in power fail to step up and do the bare minimum. States have a legal obligation to end their complicity in genocide, which the U N Commission now also has confirmed that it is. And this current lack of willingness to do so is a crime against humanity.
เธอเธอบอกว่า
Israel does not
เธอบอกว่าภารกิจของกลุ่มเธอเนี่ยคือเรื่องมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และเธอก็กล่าวหาว่าเป็นภารกิจความรับผิดชอบของรัฐอิสราเอลนะที่จะต้องเลี้ยงดูที่ต้องทำให้คนปาเลสไตน์เนี่ยมีชีวิตอยู่ปกติ แต่ว่าดูเหมือนว่าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ นี่คือข้อกล่าวหาของเธอ ซึ่งล่าสุดก็ยังเป็นข้อขัดแย้งระหว่างกันเอง ระหว่างกลุ่มเธอ ระหว่างอิสราเอล และก็ระหว่างประเทศต่างๆที่มองไปว่าทางออกเกี่ยวกับเรื่องกาซาจะเป็นยังไง ก็ตรงกันกับช่วงการเจรจาล่าสุดวันนี้ที่อียิปต์นะครับฮามาสเอ่ยอิสราเอลเอ่ยและประเทศเป็นกลางที่เป็นคนกลางเช่นกาตาร์อียิปต์ซาอุก็ยังพยายามหาทางที่จะให้สงบศึกปล่อยตัวเชลยศึก ส่วนรายละเอียดว่าเอ๊ะแล้วจะบริหารฉนวนกาซาอย่างไรถ้าตกลงกันได้ ต้องไม่ใช่อิสราเอลมาบริหาร แต่ขณะเดียวกันจะมีคณะอะไรที่จะสามารถบริหารเป็นปาเลสไตน์แต่เป็นปาเลสไตน์ที่ฝ่ายอิสราเอลยอมรับไหมเพราะว่าตราบเท่ายังที่ยังมีความระแวงสงสัยกันอยู่เนี่ยโอกาสจะเกิดสงครามอีกมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะอิสราเอลนี่ยังไงยังไงอาวุธตึงเข้าไปเลย ขณะที่ฮามาสก็อาจจะยังไม่ยอมปลดอาวุธตัวเองแม้ว่าทรัมป์จะระบุไว้เป็นหนึ่งในยี่สิบข้อที่เป็นเงื่อนไขของการยุติสงครามดังนั้นก็ยังไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันจะไปถึงไหนเมื่อไหร่ นี่คือหลายสิ่งหลายอย่างที่กรณีทรัมป์กับ Greta ทุนเบิร์กนอกจากจะแลกเปลี่ยนวิวาทะกันดุเดือดแล้วก็คือประเด็นจริงๆระหว่างมนุษยธรรมสงครามผู้มีอำนาจสูงสุดในโลกที่ชื่อทรัมป์และเด็กคนนี้ Greta ทุนเบิร์กที่พยายามกระตุ้นให้เกิดมโนสำนึกของคนทั้งโลกว่าชาวปาเลสไตน์กำลังโดนกระทำอย่างโหดร้ายทารุณมันสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันคืออาชญากรรมต่อมนุษยชาตินี่คือสถานการณ์วันนี้ที่เห็นสองคนคนละ generation กันนี่เลยทรัมป์เจ็ดสิบเก้าทุนเบิร์กยี่สิบอย่างมากตั้งแต่ไม่กี่ขวบใน เจ็ดแปด ขวบเธอก็เป็น activist เป็นนักเคลื่อนไหวแล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราต้องติดตามดูข่าวสารเรื่องเหล่านี้ด้วยความเป็นหนึ่งในมนุษยชาติครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ หนึ่งจุดห้า ล้านแล้วครับหนึ่งล้านห้าแสนคนผู้ที่ติดตาม Subscribe Suthichai Live ใน YouTube ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดแชร์กดไลค์และขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับผู้ติดตาม Suthichai Live ใน YouTube ที่กด Super Chat Super Sticker เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของผมครับ หนึ่งจุดห้า ล้านวันนี้ตั้งเป้า สอง ล้านก่อนสิ้นปีขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันครับ